เอาลูกชิ้นไหมครับ กินแล้วได้เกรดเอนะลูก เอาอะไรดีมีรวมหมูปลาไก่ไส้กรอก
งั้น
กินแล้วรับรองได้เอชัวร์
เอารวม20ครับป้า
งั้นผมเอาเหมือนไอเนี่ยรวม20เหมือนกันแต่ผมมาก่อนขอก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
เอาน้ำจิ้มอะไร เอาน้ำจิ้มอะไร
เอาน้ำจิ้มอะไรดีครับ
แล้วแต่นายสิ
เอ้ยนายน้ำจิ้มอะไร
เรา
มีหวานเผ็ดผสมลูก
เอาผสมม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 าเอาผสมเหมือนคนเนี้ยครับ
ได้เลยครับ
เอาเยอะน้อย
เอากึ่งกึ่งกลางๆ
เอากึ่งกึ่งกลางๆเหมือนเขาเหมือนกันครับ
ได้แล้วครับ
ครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรเราต่อไปนะเพื่อน ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เราเอารวมเหมือนกันเหรอครับ
เอารวม20
กินลูกชิ้นป้านี่นะรับรองเกรดเอชัวร์เลย
โอ้โห
เฮ้ยลูกชิ้นว่ะ เฮ้ยเรื่องนะเว้ย ทำอะไรอยู่วะ
เขียนนิยาย
แล้วชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโต้งมาจากสระแก้ว
จากสระแก้ว อ๋อกูเลยมาจากสระแก้วชื่อโต้ง
อืม
ชื่อแม่งโคตรภูทรเลยเพื่อน
เดี๋ยวภูทรคืออะไร
อ๋อไอ้นี่
อ้าวเออ
เออส่วนกูสองคนนี่กูชื่อแมวนะส่วนไอ้นี่ชื่อไอ้แก๊ป ยินดีที่รู้จักไอ้โต้ง
อืม
ปากกูเซ็กซี่มากวันนี้กูทางไทยทิพย์มาโคตรเลย
มึงก็ใช้ลิปกู
กูก็ใช่ไงล่ะทำไมล่ะมึงเป็นเพื่อนนี่
ฉันสั่งมา
แม่งก่อ
ไม่กูไม่ใช่เพื่อนมึง
ไม่ต้องอีหนูมึงเงียบเลยไม่ต้องมึงกระเท
ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักไป
ยมีอะไรเนอร์มาอะไรเนอ
นี่คืออะไรวะ
ก็สภาแก
ร์ปลอมมึงแล้วก็ติดกว่าอะไรเนอ
อ๋อ
เฮ้ยมันอ่านอะไรของมันวะเฮ้ยมันเขียนอะไรมาดูดิ
ร์จริงจริงๆแล้วก็น้ำสุดฤทธิ์
เอ้ยแม่งเออ
จริง หนังตากูถลอกปอกเปิกหมดน่ะ
ทำอะไรวะ
ถูกใจ
มากแบบยิ่งกว่ากระเทยคาบาเล่เนาะ
จริงๆอ่ะ หรอ
มาจริงๆแล้วมันไม่ดีนะแกอย่าใช้แบบอะไรเนอร์ที่ฉันให้แกเมื่อวานนะ
ทำไมอ่ะ เอาจริงดิ
อย่าบอกมึงไปแล้วกูฝากจริงๆไม่
ตอนนี้แหละ
ทีนี้พวกแกช่วยเงียบๆกันหน่อยได้ไหมเนี่ย
ต้อง
คือฉันอ่านนิยายอยู่แล้วไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอะไรเนี่ยพูดเสียงดังขนาดนี้ใครจะไปอ่านอะไรเรื่อง เมา ทั้งวันน่ะ
ก็ฉันเห็นแกอ่านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็นี่ที่ฉันอ่านนิยายของประกาศกอยู่แล้วพวกแกเสียงดังโวยวายอะไรขนาดนี้ไม่มีใครอ่านรู้เรื่องแน่นอน
โหแกวันนั้นแกก็อ่านถึงใหญ่ก็ไม่รู้แล้วนะปากกาเนี่ยฟังดูไม่เห็นน่าอ่านเลยอะ
ก็ฉันอ่านนิยายเขาไม่ได้อ่านนามปากกาเขาพวกแกก็ไม่รู้เรื่อง อะไรวันๆเมาส์ไม่อยู่สักทีอยู่บ้างเถอะเงียบบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหม
เมื่อวานนั่นแหละ
เออใช่
กูไปเดินมา
ใช่ไหมล่ะ
ไปเดินแบบมาก็จะไปช่วยฉันนะที่ญี่ปุ่นนะก็จะส่ง SMS ไปเนี่ยมึง
ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับผมชื่ออาจารย์ก้องเกียรติมาเป็น อาจารย์สอนวิชาพื้นฐานของคณะนิเทศศาสตร์วันนี้จะมาสอนวิชาพื้นฐานนิเทศศาสตร์คือวิชา CA 101
เฮ้ยสกายบูอะ
อ้าวมาแล้ว
สกายบูครับจอดหน่อย ขับช้าเชียว
โอ้ยเต่าใช่ดูแซงด้วย แฮ่
เออว่ะกูก็อยากนั่งคนเดียว
ไป ขึ้นสกายบูกันไปดูสาวกัน
ไปข้างตรงไหนอ่ะโอ้มีสาวด้วยข้างใน
โอเคเลย
โอ้โห เยี่ยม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 
เฮ้ยลมเย็นจริงๆวะเพื่อนเอ้ย
ชิล
เฮ้ยตายละ
เป็นไรวะ
คุณลืมสมุดเขียนบทไว้ในห้องว่ะ
เอา
เอาไงล่ะ งั้น งั้นเดี๋ยวไปเจอที่โรงอาหารซิกมา แล้วกัน
เออรีบๆนะมึง
ลุงครับลุงครับเดี๋ยวช่วยจอดตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวกูตามไปแล้วกันนะ
โอเค
เออ
ขออนุญาตครับอาจารย์
เชิญครับ งานนี่ใช่ไหม
อ๋อใช่แล้ว
เป็นคุณเหรอ
ครับผมขอคืนนะ
ผมว่าคุณก็เขียนดีนะ ดูเป็นคนพอสมัครพอตัวเลย
คือพอดีผมเคยมีผลงานเขียนนวนิยายเรื่องสั้น 2-3 เรื่องตอนอยู่ม.ปลายครับ
เอางี้ไหมล่ะ อยากลองส่งประกวดบทหนังสั้นดูไหม ตอนนี้ในทางมหาลัย กำลังมีชมรมหนังสั้นกำลังเปิดรับสมัครอยู่
แต่ว่า ผมยังไม่รู้วิธีเขียนบทเลยนะครับอาจารย์
คือว่าตอนนี้ ผม สอน วิชาเขียนบทอยู่ ถ้าคุณสนใจอ่ะ มาลงทะเบียนสิผมเปิดให้
งั้นได้ครับอาจารย์ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คือว่าอะไรวะฉันอ้วนอยู่แล้วนะเนี่ย เอา โต้งไปไหนมาวะ
อ๋อกูไปเอาบทนิยายมา และอาจารย์ก้องเกียรติชวนกูเขียนบทหนังสั้นประกวด
เจ๋งนะ
เจ๋งว่ะดีแม่ง
สุดยอด
มือเยี่ยม เสียงอะไรวะน่ะ ใครดูรถชนตายนะ
บ้าแช่งเขาหนุ่มมาริโอมาริโอ
มาริโอเมาเหล้าอะดิไหน
Can you feel my heartbeat? Heartbeat. Heartbeat. 네가 짓밟고 떠난 심장이 아직도 뛰고 있어. 그것도 너를 향해. 잊으려고 아무리 노력해봐도 새로운 사람들을 아무리 만나봐도 계속 다시 또 다시 돌아서면 왜 네 생각만 나는지. 안 할래 그만할래 아무리 내 자신을 달래고 또 달래 봐도 아무 소용이 없어. 내 심장이 고장나버렸어. 왜 아직도 난 이런 바보 같은 짓을 하는지. 머리로 알겠는데 가슴은 왜 지 맘대로인지.
너를 잡고 놓지를 못해. 지금도 네가 나의 곁에 있는 것 같아. 그를 믿지 못해. 누구 만나고 마음 속 한 곳은 열지 못하고 계속 이 자리를 원하고 네가 없는데 볼지도 모른다고 왜 믿는지 가슴이 왜 말을 안 듣니? Listen to my heart beat you. Listen to my heart beat you. 끝났다는 거라도 몰라 왜 이런지 내가 안가. Listen to my heart beat you. Listen to my heart beat you. 너의 생각에 아직도 아파. 가슴이 뛸 때마다 생각나.
เฮ้ย เห็นไอ้คนใส่แว่นนั้นไหมที่มันเต้นอยู่ด้านหน้าน่ะ
ไหน
นั่นมันรุ่นพี่โรงเรียนเก่าเราเปล่าวะ
เออจริงๆชัดเลยเมื่อก่อนโหเฮ้ยมากมากใส่แว่นไม่มีใครมองตอนนี้ติดกรอบกระจก
โห
เยอะเลย
งั้นตุ๊กแก
สุดยอด
กูว่านะเว้ยถ้ากูเข้ากลุ่มเต้นเนี่ยกูว่ากูแบบสาวติดบ้างอ่ะกูว่าเผลอๆกูหล่อกว่าคนในนั้นอีก